ว่าด้วยเรื่องป่วยที่เกาหลีฮาน่าเนี่ยชอบมาป่วยที่เกาหลี หาเรื่องเข้าโรงพยาบาลเหมือนโชคชะตาจะรู้ว่าฉันมีประกันสุขภาพที่เกาหลีเวลาฉันเข้าโรงพยาบาลที่เกาหลีนะบอกเลยเข้าฟรีหรือไม่ก็ถูกมากแบบว่าราคาแบบโอ้ยร้อยกว่าบาท รอบที่แล้วที่หนูมาเกาหลีตอนป .หก ฮาน่าผอมมากน้ำหนักน้อยมากสามสิบแปดกิโลสูงประมาณร้อยห้าสิบแปดตอนหายใจมีเสียงฟิตฟี่ฟิตฟี่ไอแห้งๆคอกๆแคกๆนะเลยรู้สึกเฮ้ยมันไม่ปกตินะไอเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆมันดูเหมือนคนสู้จะตายพาหนูไปโรงพยาบาลไปตรวจมาเป็นวัณโรครู้จักวัณโรคไหมโรคคนจนโรคคนอดอยากโรคที่คนสมัยนี้ไม่มีใครจะเป็นได้ง่ายๆแต่เราเป็นฉันเคยเป็นวัณโรคตอนป .หก เธอรู้ไหมว่าวัณโรคอะเมื่อก่อนมันเป็นโรคแบบน่ากลัวมากมันเป็นตายร้ายดีใครเป็นคือตายเลยนะคือแบบว่าภูมิคุ้มกันตกเป็นโรคได้ทุกโรคคือแบบร่างกายอ่อนปวกเปียกเป็นเพราะอะไรตอนป .หก เรามั่นใจมากว่าตอนนั้นน่ะเราอะผอมหุ่นสดิ้งแม่งโคตรเฟี้ยวเป็นโรคข้างผอมน้ำหนักสามสิบแปดกลับบ้านเลิกเรียนหนูออกกำลังกายวันละสองชั่วโมงปั่นจักรยานหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำท่าออกกำลังกายใน YouTube ที่พี่ๆฝรั่งเข้ามาว่า one and two and three and four up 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 and down up and down วันละสองชั่วโมงหนูขยันมากป .หก ฉันมีร่องสิบเอ็ดเอาคิดดูมากข้าวไม่กินกลัวอ้วนไม่กินสักแอะสรุปเป็นวัณโรคภูมิคุ้มกันต่ำไปตรวจพบที่เกาหลีปั๊บโดนจับเข้าโรงพยาบาลเข้าเครื่อง ซี ที สแกนอุโมงค์มาแล้วครับนอนนะคะไม่ต้องหายใจนะคะทำตัวนิ่งๆอุโมงค์โอ้ไอ้เราก็กลัวเออกูจะตายปะเนี่ยหนูจะไปอยู่ในโลกอนาคตหรือโลกโลกไหนหรือเปล่าหนูจะมารู้ตัวอีกทีคือหนูไปอยู่สองพันสามร้อยห้าสิบหรือเปล่าหนูอยู่ไหนเนี่ยเสร็จปั๊บก็มาโชว์ภาพปอดหนูเนี่ยปอดหนูมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ หนูจะตายแล้วเหรอคะหนูจะตายเป็นวัณโรคไม่ตายแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนตายกันหมดเลยเมื่อก่อนเป็นโรคระบาดแต่คนสมัยก่อนตายหมดเลยแต่ว่าหนูไม่ตาย คนเมื่อก่อนเป็นแล้วไม่มีใครรอดเลยเหรอคะโอ้แต่ตอนนี้ไม่ตายแต่เมื่อก่อนตายตอนนี้ไม่ตายแน่นะคะหมอบอกแน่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 เออเราก็ไม่รู้อะโดนกักบริเวณสองอาทิตย์ห้ามไปไหนอยู่ในโรงพยาบาลใส่คงใส่เข็มโอ้ยตะลงสลิงเต็มไปหมดฉีดฉีดระยงระยงระยางเอานอนอยู่สองอาทิตย์ห้ามไปไหนแล้วหนูจะเล่าความน่ากลัวของโรควัณโรคให้ฟังจะมีอาการถ้าสมมติว่าเราเป็นหนักจะไอเป็นเลือดแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นหนักก็จะไอแห้งๆคอๆแคกๆป่วยง่ายติดเชื้อง่ายคือเป็นโรคที่ภูมิคุ้มกันต่ำมากมันน่ากลัวมากแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการรักษาทุกคนต้องกินยาวันละแปดเม็ดแล้วต้องตรงเวลาห้ามเพี้ยนแม้แต่นาทีแล้วต้องกินเป็นระยะเวลาหกเดือนน้ำมูกฉี่น้ำตาทุกคนจะเป็นสีส้มนี่คือโรควัณโรคที่ฮาน่าเป็นทุกวันคือระเบิดเวลาเพราะว่าถ้าหนูกินยาไม่ทันเจ็ดโมงเช้าหนูจะต้องเริ่มกินยาใหม่หนึ่งปีสมมติเรากินหกปีเราลืมครั้งหนึ่งเราเริ่มใหม่อีกครึ่งปีหรือเราต้องเริ่มใหม่อีกหนึ่งปีมันคือการสู้กับตัวเองมากไม่งั้นจะไม่หายมันน่ากลัวมากเราสู้มากคือแบบต้องกินยาวันละแปดเม็ดแล้วลูกแบบเม็ดเบ้อเร่อที่ทุกคนก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหนูถึงกินอาหารเสริมเป็นกำใหญ่ๆได้เพราะว่าหนูกินมาตั้งแต่